สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาทดลองตัว ดีฟรอส เทอร์โม กันนะครับ จะได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ลงไว้ในคลิปสั้น มาดูกันเลยนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัว ดีฟรอส เทอร์โม นะครับ ถ้า อุณหภูมิสูงตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ ทบทวนนิดนึงก็คือตัวนี้จะทำงานประมาณ 0-4 องศา เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้น้ำแข็งมาทดลองกันดูนะครับ ว่าหลอดไฟหลอดนี้จะติดหรือไม่ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ลองจับเวลากันดูนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ โดยปกติตัว ดีฟรอส เทอร์โม ตัวนี้ก็จะอยู่ในช่องฟิตมุมบนทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เย็นที่สุดเลยนะครับ และจะเป็นจุดที่น้ำแข็งเกาะมากที่สุด ส่วนฮีตเตอร์ก็จะอยู่ด้านล่างตรงข้าม น้ำแข็งในช่องฟรีซก็จะละลายจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้น จุดที่ติดตั้งจะเป็นจุดที่น้ำแข็งจะละลายหมดสุดท้ายนะครับ ตัว ดีฟรอส เทอร์โม ตัวนี้ก็จะ ทำการตัดฮีตเตอร์ออกนะครับ ลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หลอดไฟติดแบบนี้ก็แสดงว่าตัว ดีฟรอส เทอร์โม ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าหลอดไฟไม่ติด ก็แสดงว่าเสียแน่นอนให้ซื้อตัวใหม่ โดยปกติก็ถ้าราคาถูกหน่อยก็ไปซื้อตามร้านอุปกรณ์ แอร์ตู้เย็นทั่วๆไปได้นะครับ แต่ถ้ามียี่ห้อ ที่ เราไม่อยู่ไกลจากศูนย์มากก็ไปซื้อที่ศูนย์ก็จะ ได้รุ่นที่ ตรงกว่านะครับ ขนาดเราออกจากน้ำแข็งแล้วนะครับ หลอดยังติดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆนะครับ